ทีนี้อยากจะทราบแล้วครับว่าการ renovate พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเดิมคือเป็นตึกแถวครับตึกแถวห้าห้อง
ครับ
พอพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นว่าโอเคแหละมันเหลือแค่โครงสร้างแล้วเหลือแค่เสากระคาน
ครับ
เราก็มาทำทั้งพื้นใหม่เสริมโครงสร้างกั้นห้องใหม่
ครับ
แล้วก็ปิดผิวใหม่ครับ
อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากคือเรื่องของการออกแบบแปลน
ครับ
ผมว่ามันแทบจะทำให้เราลืมพื้นที่เดิมไปได้เลย
ครับ
แปลนนี่จะไม่ได้วางตามแนวเสาเลย
ครับ
ใช่ครับ
ช่วยอธิบายแนวคิดการออกแบบแปลนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ครับคือตอนแรกมาเนี่ยเราเราคุยกันว่าเราไม่อยากห้องเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องได้ห้องที่ไม่เหลี่ยม
อืม
ต้องเป็นหักมุมซะเยอะ
ครับ
พอเราหักมุมไปเรื่อยๆปุ๊บเราเริ่มเจอเสากับคานในห้องครับอุปสรรคตอนแรกคือว่าเรากะจะหลบเสาหลบคานให้ได้
ครับ
แต่ทีนี้หลบไม่ได้จริงๆหลบไม่ได้จริงๆก็เลยเอาเอาให้มันอยู่ในห้องเลยแล้วกัน
อืม
ครับ
รวมไปเลยครับ
ใช่รวมไปเลยรวมเป็น prop ไปเลยแล้วก็เรามาแต่งเสาให้มันดูดูเก่าตามธีมที่เราต้องการไปเลย
ครับ อืม
ครับ
คือเรามองแล้วเออมันมันเข้ากันได้คือแบบบางอันจะเห็นแบบเป็นสีฟ้าหรืออะไรเงี้ยคือคือเราจงใจให้มันเป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าเราเราต้องการความดิบๆของมัน
ครับ อืม ครับ แล้วตัวโครงสร้างหลังคาเนี่ยครับ
ครับ
มันได้มาก่อนอยู่แล้ว หรือว่าเราทำใหม่หมดเลยครับ
ครับก็เดิมทีเนี่ยหลังคามีอยู่แล้วครับผมแต่ทีนี้พอพอเราตามตรงเลยว่าตอนนั้นที่เรา
ครับ
test ไฟทั้งหมดครับมันมันค่อนข้างจะมืดครับแล้วก็ไหนยุคนี้ก็เป็นยุค eco friendly อยู่แล้ว
อ่า
ครับเราก็เลยกะว่าเอ๊ะเปิดหลังคาดีกว่าแต่ว่าจะเปิดยังไงให้มันมีสไตล์หน่อยเราก็เลยดึงแพลตฟอร์มของตัวระเบียงแล้วก็บันได
<laughs> ครับ อ๋อครับ
ขึ้นไปใส่บนหลังคาซะ
อืม
แล้วก็เจาะรูปตามตามโครงสร้างบันได
ครับ
ครับผมเพื่อจะได้ไฟแสงอาทิตย์ลงมา
อืม อ่าครับก็คือใช้แสงธรรมชาติด้านบน
ครับ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งถ้าดูเราจะเห็นว่าช่องแสงเนี่ยมันก็จะไม่เป็นสี่เหลี่ยมเรียบๆมันก็จะเป็นไปตามฟอร์มของ
ครับ ของ
บันได
บันไดนี่เอง
บันไดครับผม
ใช่ครับก็คือคือช่วงช่วงโซนบันไดเนี่ยจะจะมีแสงลงตลอดอยู่แล้ว
อืม ครับ
ครับ
อืม พอได้ฟังเรื่องของโครงสร้างเรื่องของการออกแบบแล้วต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่าเราทำใหม่ทั้งนั้นเลยนะฮะ และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ได้รางวัลด้านการรีโนเวทนั่นเองนะครับ
ครับผม
การออกแบบพื้นที่ใช้สอยส่วนกลางให้กับแขกที่มาพักที่นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อเริ่มต้นนะครับจากชั้นชั้นล่างเราจะเป็นล็อบบี้คือเข้ามาจะเป็นล็อบบี้ซึ่งซึ่งเชิงเราจะดีไซน์เป็นเอ่อกึ่งกึ่งบาร์นิดนึงเพื่อให้มันดูสบายสบาย
ครับ
ครับแล้วก็จะมีพื้นที่ใช้สอยก็จะมีเอ่อคอมพิวเตอร์ไว้ service แล้วก็ที่ชั้นสามเราจะมีห้องเป็นห้อง Play It by Ear
ทีนี้อยากรู้แล้วครับว่าที่นี่เนี่ยมีห้องทั้งหมดกี่ห้อง
เอ่อมี ยี่สิบเจ็ด ห้องครับ
ครับ
แยกเป็นชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งจะแยกเป็น dorm หญิง เอ่อมี หก ห้อง
ครับ
ครับผม แล้วก็ส่วนชั้นสองจะมี สิบสอง ห้องครับเอ่อจะเป็นห้องเดี่ยวมีห้องน้ำในตัวแล้วก็ส่วนชั้นสามจะมี
ครับ
เก้า ห้องครับเป็น dorm รวมแล้วก็จะมีห้องห้องน้ำรวมเหมือนกัน
ครับ ครับ
แยกแยกห้องน้ำรวมชายห้องน้ำรวมหญิง
คุยกันมาขนาดนี้เนี่ยอยากจะเห็นแล้วครับว่าแต่ละห้องเป็นยังไงแล้วก็อยากจะไปดูส่วนต่างๆของทางโฮสเทลเดี๋ยวให้พาชมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าโอ้โห อันนี้คือห้องบริเวณชั้นสองนะครับซึ่งจะเป็น
ครับ
type แบบที่มีห้องน้ำในตัว
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
อันนี้ที่เราเห็นนี่คือเสาอยู่กลางห้องเลย
อืมใช่ครับ
เฮ้ยแต่ความรู้สึกอย่างที่บอกคือพอเรา treat มันเป็น prop แล้วรู้สึกไม่ขัดเขินไม่เกะกะเลยนะครับ
ด้วยครับ
อืม อันนี้ด้านล่างคือเราเอาลักษณะเหมือนเป็นทำเป็นที่นั่งครอบเสาไปเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่เป็นแพลตฟอร์มไปเลย
ใช่ใช่ครับ ใช้ใช้สอยได้เลย
ครับ
ครับ อย่างที่เราบอกว่าเรื่องการวางแปลนของห้องเนี้ยจะไม่ได้วางตามกริดตามแนวเสาธรรมดา
ครับ
ตรงนี้นี่เห็นได้ชัดเลยครับ ทะแยงมุมเข้าไปแบบแหลมเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเรื่องของการฉีกกฎการออกแบบใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับ
จริงๆถ้าเราคิดตามอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ยากคือผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องของงานระบบเลยอะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ทั้งเรื่องของประปาหรือห้องนงห้องน้ำเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเลยนะครับ
ใช่ ครับผม
ได้ครับ
ครับ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งห้อง
ครับผม
บริเวณชั้นสามนะครับ
ครับ
ห้องนี้มีความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
ห้องนี้เป็นห้องแรกเลยของชั้นสามเป็นห้อง
ห้องต้นแบบเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่เป็นห้องต้นแบบครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นผนังเหล็กจริงๆเลยนะครับ
เหล็กจริงครับ
อันนี้เป็นเหล็กจริง
ซึ่งฟีลลิ่งของการที่พอเวลามันเป็นสนิมแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าๆมันจะไม่ได้แดงหรือน้ำตาลทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ได้มาเดินเยี่ยมชมบรรยากาศภายใน The Hostel ผมรู้สึกได้เลยถึงความดิบและก็ความเท่แต่ที่สำคัญที่ผมชอบที่สุดคือเรื่องของการฉีกกฎการออกแบบอย่างชัดเจนเลยครับแล้วผมเชื่อว่านี่แหละฮะที่ทำให้ได้รับรางวัลด้านสถาปัตยกรรมดีเด่นนะครับขอบคุณคุณเชาคุณบอสมากเลยนะครับที่ให้มาเยี่ยมชมวันนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ วันนี้เราได้เห็นสถาปัตยกรรมที่มีความแปลกแล้วก็แตกต่างแต่ยังคงไว้ซึ่งความสวยงามและดูดีมีสไตล์เชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้ไอเดียและแนวคิดใหม่ๆไปไม่มากก็น้อยเลยนะครับเวลาของรายการหมดลงแล้วครับขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านและขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำด้วยนะครับกลับมาพบกับผมและรายการบ้านและสวนได้ใหม่ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ฟอร์ด